กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมไม่คิดจะเล่าลง YouTube จริงๆไม่คิดจะเล่าจริงๆมีหลายเรื่องครับที่ผมคัดที่จะไม่เล่าลง YouTube เพราะว่าหนึ่งด้วยเนื้อหามันผมกลัวว่าจะมีดราม่าสอง กลัวโดนด่านะครับกลัวมากคือกลัวกลัวดราม่ากลัวโดนด่าซึ่งผมแม่งเสือกหลุดปากคือผมเป็นคนถ้าผมเล่าเรื่องเนี่ยผมจะไหลมากหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูผมไลฟ์สดนะครับช่วงโมกับปิมซึ่งผมก็มีอีกช่วงหนึ่งที่แตกออกมาแต่หาดูยากมาก stream ลับจบและลบผมเล่าเรื่องนี้ลงช่วงนี้ครับคนดูหมื่นกว่าคนนะตอนนั้นซึ่งพอผมลบคลิปวิดีโอนี้ไปหลายๆคนอยากส่งต่อให้เพื่อนดูนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันแต่ว่าเนื้อหามันจะพยายามเบาลงกว่าตอนที่เล่าในนั้นคือกลัวมีดราม่าไงมาเกินซะยาวเลยเหี้ย ครับตอนผมอยู่ม สอง ขึ้นม สาม เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนเก่งแล้วก็ไม่ได้ขยันซึ่งออกแนวเหี้ยด้วยซ้ำตอนผมจบม หนึ่ง เนี่ยผมจำได้แล้วว่าผมติดศูนย์อะคือคะแนนศูนย์อะคือมันจะมีสมมุติว่าเอ่อตั้งแต่คะแนนที่ สี่สิบเก้า ลงมาอย่างเงี้ยก็จะเกรดศูนย์หรือว่าห้าสิบขึ้นไปก็จะเกรดหนึ่งอะไรทำนองนั้นผมจำไม่ได้แล้วซึ่งผมติดศูนย์วิชาภาษาไทยก็ไม่ได้ไปแก้ม สอง เทอมหนึ่งผมก็ไม่แก้ม สอง เทอมสองผมก็ไม่แก้คนอื่นเขาไปแก้กันตามปกติเลยนะไปแก้กับอาจารย์เขาตามปกติเลยแต่ผมไม่แก้ผมเมินเฉยเว้ยจนผมขึ้นม สาม ม สาม เทอมหนึ่งเริ่มมีเพื่อนมาคุยกันแล้วเฮ้ยใครที่ยังไม่ได้แก้วิชาอะไรตอนตั้งแต่ม หนึ่ง ม สองเนี่ยรีบไปแก้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้ผมก็นึกขึ้นได้เฮ้ยเราติดศูนย์วิชาภาษาไทยนี่หว่าซึ่งอาจารย์ผมคนเนี้ยซึ่งผมเคยเล่าแล้วอาจารย์คนนี้เขาเป็นคนแบบเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะผมจำชื่อแกไม่ได้เป็นคนตัดผมสั้นตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆครับใส่แว่นเปิดหน้าผากทำผมเหมือนหนูหินอ่ะเออแบบตัดผมสั้นตัดเกรียนถึงนี่เลยนะเออผมสั้นๆแกเป็นคนขี้โวยวายครับขี้โวยวายแบบโวยวายมากไอ้อะไรถือไม้ไล่ตีไอ้แกเป็นคนโวยวายมากซึ่งผมก็ไม่ได้สนิทกับแกนะแต่ก็แบบเขาก็รู้จักผมมาเออผมก็ตัวแสบอยู่เหมือนกันวันนั้นครับผมทำใจอยู่หลายอาทิตย์อ่ะคือจะไปขอแกซ่อมอ่ะเพราะว่าผมตกตั้งแต่ม หนึ่งอ่ะนึกออกไหมม หนึ่งเทอมหนึ่งอ่ะผมตกแล้วผมก็ไม่ซ่อมอ่ะจนผมขึ้นม สามอ่ะวันนั้นประจวบเหมาะผมก็ไปขอแกซ่อมแบบขอก็คือขอแกแหละเข้าไปที่ห้องพักแกคานเข้าคานเข่าเข้าไปเลยแบบกูละเมียดมากเอออาจารย์ครับอ้าวว่าไงพระกวุฒิมีอะไรเธอมีอะไรเนี่ยเธอเข้ามาหาอาจารย์มีอะไรคืออาจารย์ครับเมื่อตอนม หนึ่ง เทอมเทอมหนึ่งนะครับผมติดศูนย์ของวิชาภาษาไทยอะครับอืมแล้วเธอไปอยู่ไหนมานี่ทำไมเธอไม่มาซ่อมพร้อมเพื่อนเออผมผมซ่อมวิชาอื่นก่อนนะครับให้มึงตอบว่าซ่อมวิชาอื่นมึงห้ามตอบนะครับอันนี้เป็นเทคนิคลับเลยสำหรับผมนะห้ามตอบว่าโอ้ผมไม่ว่างครับผมทำอย่างนั้นครับผมทำอย่างนี้ครับทำไมผมถึงตอบว่าซ่อมวิชาอื่นอยู่หนึ่งอาจารย์เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยไอเด็กคนนี้มันก็ยังมองเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาอย่างน้อยมันก็ยังไปซ่อมวิชาอื่นแต่ถ้ามึงแม่งบอกว่าอ๋อผมติดงานครับต้องช่วยงานที่บ้านอาจารย์เขาจะสวนมึงกลับมาเลยเอ้าแล้วงานที่โรงเรียนไม่สำคัญเหรอการศึกษาไม่สำคัญเหรอเชื่อผมนะถ้าอาจารย์ถามว่าทำไม ไม่มาซ่อมบอกว่าซ่อมวิชาอื่นอยู่ผมตอบว่าอ๋อผมพอดีว่าผมซ่อมวิชาอื่นอยู่ครับซ่อมอังกฤษซ่อมสังคมอะไรบอกไปเลยมั่วไปเลยทำไมแล้ววิชาฉันมันไม่สำคัญหรือไงอ่ะครับสำคัญครับอาจารย์คือวันนี้จะมาของานนะครับโอ้ยไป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 ไม่ให้ซ่อมไม่ให้ซ่อมไม่เคยเห็นถึงความสำคัญอยู่แล้วนี่ก็ออกไปออกไปเขาเอาไม้เขี่ยผมไงออกไปออกไปไปผมก็เดินออกมาไอ้เหี้ยเอ้ยทำไงอาจารย์ไม่ให้ซ่อมใครที่เรียนติดศูนย์ติดรอบ่อยๆเราเข้าใจกันคือเขาไม่ให้ซ่อมอ่ะเราเราทำอะไรไม่ได้อ่ะนะครับผมมาเลียแกชิบหายเลยเช้าถึงเย็นถึงเดี๋ยวช่วยแกถือกระเป๋าเออไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันถือเองได้นี่เธอเห็นว่าฉันแก่จนไม่มีแรงจะหิ้วเอ้าเป็นงั้นไปอีกหลายๆคนน่าจะเข้าใจผมถ้าเราอยากจะไปซ่อมอ่ะและแกเล่นตัวมากไม่รู้จะทำไงครับจนกระทั่งวันนั้นนะผมมาโรงเรียนเช้านะครับสึกตื่นไวมาโรงเรียนเช้าผมเห็นอาจารย์เนี่ยยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงใกล้ๆกับรั้วโรงเรียนอ่ะผมเห็นแกฉีดสายยางอยู่ปกติภารโรงจะเป็นคนทำผมก็เลยเหมือนเสือกก็เดินเข้าไปถามเอ่ออาจารย์ครับอาจารย์รดน้ำทำไมไม่ให้ภารโรงรดแล้วก็ถามไงอาจารย์อาจารย์มันเหนื่อยรดทำไมทำไมไม่ให้ภารโรงรดอะครับอุ้ยผู้ภารโรงเนี่ยมันไม่รู้อะไรหรอกเนี่ยเนี่ยถ้าฉีดแรงไปเนี่ยเห็นไหมดอกมันก็จะหลุดพอดอกมันหลุดเนี่ยมันขึ้นยากกว่าฉันจะเลี้ยงจนมันโตขนาดนี้ผู้ภารโรงมันไม่เข้าใจฉันหรอกแกก็ฉีดน้ำแกก็บ่นแม่นะเริ่มเห็นลู่ทางครับคือแกเป็นคนรักต้นไม้มากเออคือผมเห็นลู่ทางเลยเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักต้นไม้ในเมื่ออาจารย์เป็นคนรักต้นไม้เราก็ต้องรักต้นไม้ครับถ้ามึงอยากจะเอาใจเขามึงก็ต้องรักต้นไม้ต่อให้มึงเป็นคนแบบอีเกียจไม่ชอบแต่ถ้าเขาชอบมึงก็ต้องชอบผมมาโรงเรียนเช้ามากครับทำมันทำอะไรไม่ได้อะคือมันต้องทำแบบนั้นต้องเสแสร้งอะผมตื่นมาโรงเรียนเช้าถึงโรงเรียนหกโมงอะม้วนสายยางเลยยืนฉีดน้ำแกก็ถือมานะลุกๆเลยหกโมงครึ่งถือกระเป๋าของแกมาเอ้าทำอะไรอ่ะอ๋อมารดน้ำต้นไม้ครับโอ้ยมารดทำไมฉันรดของฉันเองได้เออผมผมตื่นเช้าแล้วไม่รู้จะทำอะไรครับก็เลยมายืนรดน้ำต้นไม้ผมเวลาผมอยู่กับต้นไม้แล้วผมรู้สึกดีครับผมผมอยู่กับต้นไม้แล้วแบบรู้สึกว่าใจเย็นโอ้รอรอรอตามใจเธอแกก็เดินขึ้นห้องไปผมทำอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับจนวันนั้นแกลงมาข้างล่างเห็นผมกำลังยืนฉีดน้ำอยู่กลับยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคือผมรดทั้งเช้าทั้งเย็นเลยไงทั้งเช้าก็รดตอนเย็นก็รดโอ้นี่ยังไม่กลับบ้านอีกแล้วเนี่ยฮะแม่บ้านช่องแม่ไม่เป็นห่วงหรือเอ่อยังไม่กลับอะครับอาจารย์ไอเดียแม่งผุดขึ้นในหัวเลยครับตอนนั้นถ้าเราอยากจะเอาใจใครสักคนหนึ่งสิ่งง่ายๆให้จำเอาไว้ชวนเขาคุยในสิ่งที่เขาเก่งชวนเขาคุยในสิ่งที่เขาถนัดการจีบผู้หญิงก็เหมือนกันครับมึงอย่าเสือกเป็นผู้พูดเยอะมึงเป็นผู้ฟังดีกว่าเพราะว่าผู้หญิงอะเขาชอบเล่าอะไรให้เราฟังมึงฟังไปเถอะครับมึงมีหน้าที่แค่ครับหรอครับจริงปะนั่นอะครับผมก็คิดแบบนั้นมึงมีหน้าที่แค่นั้นครับอย่าเสือกไปออกความคิดเห็นผมเห็นว่าอาจารย์ชอบต้นไม้อาจารย์ครับไอ้ไอ้ต้นเนี้ยอ่าเนี่ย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 ต้นนี้ครับที่ดอกดอกสีเหลืองอ่ะครับต้นนี้ครับต้นนี้เอ่อชื่ออะไรเหรอครับทำไมเธอจะรู้ไปทำไม ชอบอะครับพอดีว่าอยากปลูกที่บ้านอืมเธอชอบเหรออู้แต่ต้นนี้หายากนี่อาจารย์บอกเลยไม่ได้หากันง่ายๆนี่กว่าอาจารย์จะได้มาเนาะแกก็โม้ใหญ่เลยครับเนี่ยญาติซื้อฝากมาจากกาญจนบุรีเนี่ยซื้อมาเนี่ยอู้เอามาลงตอนเย็นตอนแรกนะมันเหมือนจะตายแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเอากากมะพร้าวเนี่ยมาโปะโปะเอาไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยอู้ถ้าไม่ได้ฉันเนี่ยมันตายแน่เลยต้นเนี้ยอู้เหรอครับเหรอครับผ่านไปวันหนึ่งครับผมไปเอากากมะพร้าวคือผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรไม่รู้จริงผมพยายามจะเอาใจแกแต่ไม่กลายเป็นผลดีครับผมเอากากมะพร้าวมาใส่ทุกต้นเลยแกมาเห็นตอนเช้าแกก็ด่าผมดิโอ้ยมากูพูดทำอะไรผมก็ใส่ตามที่อาจารย์บอกผมเห็นมันต้นนี้ครับมันเฉาๆมันจะตายผมก็เลยใส่กากมะพร้าวไว้ครับอู้ใส่ไม่ได้นี่ใส่มันอมน้ำพอมันอมน้ำเนี่ยอู้เดี๋ยวมันจะชุ่มแล้วมันก็จะเฉาอู้เธอไม่รู้เรื่องเลยผมขอโทษจริงครับผมไม่รู้เรื่องจริงไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แกก็ขุดนะเอามือขุดออกนะอู้ใช้ไม่ได้เลยเด็กสมัยนี้นี่ไม่รู้เรื่องเลยถ้าสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะสอนเนี่ยเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพันไม้เธอเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใฝ่ดีครับอืม อ่าอ่าอ่าตอนเที่ยงนี้ไปหาฉันที่ห้องเดี๋ยวฉันจะให้งานเธอซ่อมนะวิชาภาษาไทย มันไม่ได้ซ่อมกันง่ายๆนะกูจะบอกให้โหผมเอาใจแกเกือบเดือนอ่ะผมเอาใจแกนานมากอ่ะครับครับครับตอนวันครับผมก็ไปหาแกแกก็สั่งงานผมมาให้ผมไปคัดคัดไทยทำนู่นทำนี่มาผมก็ทำมาส่งแกและแกก็แกเกรดให้ผมนะครับ <laughs> นี่ก็มันเป็นความแสบไว้ที่ผมอยู่มอต้นจริงๆมีหลายเรื่องมากเดี๋ยวจะทยอยมาเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้ก็ตัดตัดไปกับบันทึกภาควุฒิด้วยใกล้จบแล้วถ้าท่านชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe Channel PRIMKUNG เอาไว้เจอกันฮะคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย